สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ในสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ ตอนนี้หมดโปรโมชั่นแล้วเลื่อนให้แล้วเลื่อนให้อีก แต่ว่าผมก็จะเลื่อนให้ต่อสำหรับความยุติธรรมเนาะตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า นะครับเหลือเวลาอีกแค่ สาม วันก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูกันเลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษใน สาม วันนี้เท่านั้นเป็นวัน deadline คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงนะได้แก่ดาวพุธดาวเกตดาวอาทิตย์และมีนัยสำคัญคือดาวพุธย้ายราศีสองรอบ ผมเลยเขียนสี่ดวง ตามจริงมันสามดวงเท่านั้นนะครับ แล้วก็นัยสำคัญคือใน คลิปนี้เป็นการพยากรณ์กลางเดือนนะครับ ต้นเดือนเราพยากรณ์ไปแล้ว อันนี้กลางเดือนเนาะ กลางเดือนจะเริ่มต้นตั้งแต่อาทิตย์พุธ แล้วก็ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ โอเค เรามาดูกันเลย ทีนี้ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้ม ลัคนาพฤษภมีดาวมฤตยูกุมรักต่อจากนี้ไปเจ็ดปีนะครับ โอเค เรามาทำความเข้าใจกับมฤตยูนิดหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อนแล้วกันเนาะ จะได้แบบ คือมาอยู่เจ็ดปีครับ มีมีเรื่องให้พูดเยอะแยะมากมาย ดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือน แต่ตามจริงในศาสตร์ของอาจารย์ภูหลวงนะครับ จะมียูเรนัสอ่าไม่ใช่มฤตยูยูเรนัสเนปจูนพลูโตนะครับ มีทุกดวงเลยนะ แต่ว่า ในโหราศาสตร์ไทยจะมีแค่ดาว เก้าดวงนะครับ มีดาวราหูเกตเข้ามาเนาะ แล้วก็ แล้วก็มาเปลี่ยนยุคใหม่มาเป็นดาวมฤตยูด้วยเป็นดาวสิบดวงนะครับ มีทั้งสิบดวงเนี่ยในดวงชะตาของเราที่เราจะพยากรณ์กันเนี่ยนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยที่ดาวมฤตยูไม่มีเจ้าเรือน แต่ว่ามันกุมรักใครเนี่ยนะครับจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หมายถึงปฏิวัติปฏิรูป ไม่ได้พูดถึงการเมืองนะครับคำว่าปฏิวัติปฏิรูปเนี่ยนะครับ แต่มันเคยเป็นมาแล้วนะครับ ตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับ ทับดวงเมืองเนี่ยนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงเนาะ เราพูดแค่ว่าปฏิวัติหมายถึงปฏิวัติตัวเอง ปฏิรูปตัวเองนะครับ ไม่ได้หมายถึงหมายถึงสั่งเอ่อคือหมายถึงว่าถ้าเป็นดวงไทยอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นจริง แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเองมันก็คือตัวเองไงครับ เข้าใจไหมปฏิวัติตัวเอง ปฏิรูปตัวเอง แต่ถ้าเป็นดวงเมืองคือภาพรวมส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็น สิบสอง ราศีคือย่อยเป็นตัวเองเนาะ ดังนั้นปฏิวัติตัวเองหมายความว่าเปลี่ยนนิสัยนะครับ ส่วนปฏิรูปตัวเองก็คือทำให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เป็นตัวเองที่เวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เข้าใจไหมครับ ดาวมฤตยูเนี่ย อาจารย์ลักษณ์เคยหมายถึงตอนผมเรียนใหม่ๆครับ ผมเข้ามาจากอาจารย์ลักษณ์เป็นไอดอลนะ แต่ว่าผมไม่ใช่ศิษย์อาจารย์ลักษณ์นะครับ อาจารย์ลักษณ์เนี่ยได้บอกไว้ว่ามฤตยูกุมลักษณ์ใครเนี่ย มันจะหมายถึงการเปลี่ยน change ตัวเอง อย่างเช่น ผู้หญิงอะโชคดี ใครผมยาวไปตัดผมสั้น ใครผมสั้นตัดผมไว้ผมให้ยาว แค่นั้นเองก็เปลี่ยนแล้วครับอ่าหรือจะเปลี่ยนเมคอัพใหม่นะครับ อย่างเช่นเป็นคนที่แบบหน้าจืดๆ หน้าธรรมดาธรรมดาไม่เคยแต่งหน้าเท่าไหร่ ก็แต่งให้มันมากขึ้น ผู้หญิงอ่ะโชคดี มันเป็นการปรับลุคได้ดีมากนะครับ แต่ผู้ชายอ่ะยาก อย่างเช่นอ่ะ skinhead ไปเลยเหรอ ก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันไม่เข้าหน้าอ่ะมันแล้วแต่คนเนี่ยครับ แต่ว่าผมไม่เข้าหน้า ผมไม่เคยไว้ skinhead แต่ว่า เคยเคย เพราะว่าตอนบวชครั้งหนึ่งให้กับยายเอ่อให้กับย่านะครับ คุณ เอ่อคุณย่าอาม่านะครับบวชให้อาม่าครั้งหนึ่งก็เคยโกนนอกครั้งเดียวเองครับนอกนั้นก็คือไว้ทรงนักเรียนไปนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่อายุอานามน้อยๆแล้วเนาะเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อก็เลย ก็เลยเป็นแบบนี้หมายความว่าให้เราอะเปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนลักษณะนิเปลี่ยนลักษณะนิสัยก็ได้นะส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นที่ตัวตนนะครับอย่างเช่นอาจารย์ลักษณ์เคยบอกว่าดาวราหูกุมรักใครจากอ้วนเป็นผอมผอมเป็นอ้วนนะครับก็หมายถึงว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่มฤตยูเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยสิ้นเชิงนะครับเพราะมันปฏิวัติแล้วไงหมายถึงว่าอย่างเช่นเราเป็นคนที่ชอบนอนดึกกินเหล้าเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนแต่มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สมมติว่าเพื่อนแตกแยกกันไปหมดผิดใจกันไปหมดทั้งกลุ่มกลายเป็นว่าก็คือต่างคนต่างอยู่ วงเล่านั้นก็ไม่มีอีกแล้วนี่ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเห็นหรือยังอ่าอะไรประมาณนี้การอยู่การกินการหลับนอนเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับมันต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าเอาง่ายๆนะอย่างผมเกิดแค่ราศีนะครับไม่ใช่ลัคนานะผมยังเปลี่ยนแปลงตัวตนเป็น hyperthyroid นี่นะครับป่วยเนี่ยนะครับที่ผมมีคำพูดที่แบบมัน มันติดติดขัดขัดมันนู่นนี่นั่นนะครับต้องเข้าใจด้วยนะว่าผมป่วยเนาะดังนั้นเนี่ยก็ขอลองอ้อนวอนกันนิดนึงว่าขอให้ ฟังกันเยอะๆเพราะว่าอย่าเพิ่งตำหนิในเสียงของผมแต่ผมให้ของที่ดีกับคุณในการดำรงชีวิตเนาะอาจจะ ก็ได้อาจจะอธิบายเยอะไปหน่อยแต่อยากให้เข้าใจจริงๆไม่ใช่ว่าคือผมไม่รู้สิผมเป็นอาจจะเกิดวันพฤหัสบดีเป็นเหมือนครูครับที่แบบว่าพยายามบอกพยายามสอนให้ทุกคนไปในทางที่ดีไม่ใช่เป็นในทางที่เวอร์ชันที่แย่ลงแต่เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นผมจะไม่พูดอวยเพราะว่าจะไม่ทำให้คนอื่นเนี่ยต้องเสียใจในภายหลังพอพูดดีไปปุ๊บดีใจดีใจเสร็จเป็นยังไงครับสุดท้ายเพราะว่าอาจารย์หลายๆท่านบอกว่าการดูดวงชะตาไม่ใช่ไพ่นะครับดูดวงโหราศาสตร์เนี่ย ห้ามใช้จิตวิทยาจิตวิทยาหมายถึงว่าเห็นว่าเขา อ่ะเริ่มเริ่มแบบน้ำน้ำตาจะคลอละ แบบเรื่องเรื่องอ่าสามีเป็นนอกใจไปมีหญิงอื่นอย่างเงี้ยครับคือแบบว่าเราก็เลยแบบ อ่าพูดว่าไปในทางดีเขาคิดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาอย่างนี้อย่างนี้คือไปปลอบเขาอะนั่นแหละเขาเรียกว่าจิตวิทยาเขาห้ามนะครับ ดีก็คือดีร้ายก็คือร้ายมัน มันคือสิ่งที่คนต้องเจอครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าแบบเราจะลิขิตชีวิตของคุณได้นะครับอ่ามันแค่อ่านเท่านั้นเราไม่สามารถจับดาวไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ได้แต่เราแก้ได้นะครับแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นครับมันขึ้นอยู่กับบุคคลคือตัวคุณว่าคุณจะทำได้ดีแค่ไหน อ่าอะไรประมาณนี้อย่างเช่นบอกว่า ให้ไกลกันหน่อยนะเพราะชีวิตรักเนี่ยมันอยู่ใกล้กันไม่ค่อยดีมันจะมีเรื่องแตกแยกแตกหักกันให้อยู่ไกลๆห่างๆกันหน่อยถามว่าคุณทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับตอนแรกรับปากก็บอกว่าทำได้แต่พอเริ่มประมาณสักครึ่งปีไม่ไหวแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะรักกันมากอย่างนู้นอย่างนี้ไม่สามารถแยกเลิกกันได้อย่างเงี้ยไม่สามารถแยกกันได้อย่างเงี้ยครับ เออก็อย่างนั้นแหละครับ บอกไว้เลยว่ากรรมมันคือของคุณตัวเราเนี่ยพูดอะไรไปมันไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกครับแต่มันแค่พูดถึงเรื่องความจริงเท่านั้นว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้นะแต่ตัวคุณจะดีจะร้ายอยู่ที่ตัวทำก็เหมือนที่เขาบอกว่าดีดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนั่นแหละครับอืมไม่มีใครทำร้ายคุณได้นะครับอยู่ที่ตัวคุณเองจะรับมันมาใส่ใจหรือเปล่าตามชื่อเพลงนั่นแหละครับอ่าดังนั้นเนี่ยอ่าตามเนื้อร้องของเพลงนั่นแหละครับก็ตามนั้นเลยเนาะโอเคทีนี้ ดาวมฤตยูจบไปนะครับเจ็ดปีเลยนะนานมากนะครับก็จะเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงกับตัวตนโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บระวังเหมือนผมเนี่ยนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์คือบางคนเนี่ยออกฤทธิ์ตั้งแต่แรกเลยเหมือนผมเนี่ยออกฤทธิ์ตั้งแต่แรกเลยแต่บางคนเนี่ยไปออกฤทธิ์ตอนปลายๆนะครับอย่างตอนที่ดาวมฤตยูในราศีเมษตอนปลายๆเนี่ยปีหกห้าปลายปลายปีครับมาเข้าต่อถึงปี ปีหกหกต้นปีอ่ะคนมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวเยอะมากคนกรกฎเรื่องการงานเพราะว่ามันตกที่เรือนกรรมมานะครับก็คือการงานคือแบบเยอะมากๆจริงๆอ่ะนะครับเดี๋ยวก็มีเรื่องปัญหาเรื่องงานคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับก็ระวังปลายๆแรงที่สุดนะครับต้นๆเนี่ยบางทีมันอ่อนอยู่แต่มันเป็นฤกษ์โจโรไงมันก็เลยทำให้เป็นฤกษ์แตกเนาะทำให้บางทีอาจจะร้ายได้แต่แรกเลยก็ได้ด้วยนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงแรกในกลางเดือนนะครับโคจรในเดือนกรกฎาคมหกหกเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกหกทำความเข้าใจนิดนึงดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับเยอะที่สุดคือสิบห้ากับสิบหกนะครับแต่ว่าบางเดือนเขาเรียกอะไร บางราศีนะครับหรือบางช่วงจังหวะเดือนนะครับจะไม่เท่ากันเพราะว่าอันโตนาทีไม่เท่ากันในสิบสองราศีเนี่ยอ่ะงงอีกอันโตนาทีคืออะไรอันโตนาทีคือเวลา เวลาสมผุดดาวครับที่แบบ มันมันกว้างอย่างเช่นราศีกันกับราศีตุลเนี่ยกว้างมากกว้างที่สุดในสิบสองราศีมีอยู่สองราศีที่กว้างที่สุดนะครับนอกนั้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบโดยประมาณนะผมจำไม่ค่อยไม่ค่อยได้น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะมีหนึ่งร้อยสิบนอกนั้นคือหนึ่งร้อยสิบลงไปเรื่อยๆน้อยสุดคือแปดสิบ เก้าสิบนี่ครับน้อยมากอันนี้ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอ่านะครับความกว้างของมันเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบผมไม่แน่ใจว่าหน่วยเป็นอะไรนะครับแต่เอาเป็นว่า แค่เห็นตัวเลขเราก็รู้แล้วว่าแปดสิบ เก้าสิบเทียบกับหนึ่งร้อยยี่สิบมันก็คือห่างกันอยู่นะครับอะไรประมาณนี้เห็นหรือยังว่าราศีแต่ราศีเนี่ยแบ่งมันดูเท่ากันนะแต่ตามจริงมันไม่เท่ากันครับแค่ว่าเขตอาณาอาณาเขตฟ้านะไม่เท่ากันเพราะเขาใช้กลุ่มดวงดาวแล้วก็แบ่งราศีไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะแบ่งฟ้าเป็นแบบตามนี้นะครับแบบเท่ากันเดะเดะเดะเนี่ยไม่ใช่นะครับคือความจริงธรรมชาติจะไม่เป็นกลมแบบนี้ ธรรมชาติจริงๆอ่ะถ้ากลมมันจะเป็นรีนะครับวงรีอ่าอย่างเช่นจักรวาลเนี่ยหมุนเป็นวงกลมถูกไหมครับแต่ตามจริงเนี่ยมันหมุนเป็น ค่อนๆออกเป็นวงรีนิดๆครับทุกอย่างเลยมันไข่ไก่นี่แหละไม่กลมแต่เป็นวงรีเห็นไหมครับแต่นั้นก็รีดีเกินไปอะไรเงี้ยแต่อธิบายให้ฟังนะครับ มาอีกแล้วเนี่ยเสียงอันธพาลมาอีกแล้วนะครับ พอดีว่ามันไม่ใช่ไก่ผมอะครับมันเป็นไก่ตอกข้างบ้านนะครับ ปัญหาเยอะมากข้างบ้านเนี่ยบอกเลยคือแบบเกิดมามีมฤตยูในเรือนสังคมไงครับเพื่อนบ้านมันเลยเป็นแบบเนี้ยเออทั้งควันไฟเมื่อคืนเนี้ยจุดไฟเผาแบบ เป็นชั่วโมงอะไม่ดับสักทีอะแล้วผมแบบอยู่ใกล้ๆบ้านแค่แบบห่างไปประมาณ ร้อยเมตรน่ะเออแล้วมัน ควันตลอดเวลาคือแบบ แย่มากอะต้องปิดหน้าต่างตลอดเลยครับแล้วแบบหายใจก็จะไม่ค่อยออกเลยทุกวันทุกวี่นะครับมันมันรอบบ้านหมดนั่นแหละแต่ไอ้คนเนี้ยมันแรงมากเพราะอยู่ใกล้บ้านไงนะครับแล้วก็ไอ้ไก่เนี่ยก็ร้องทุกวี่ทุกวันก็ไม่รู้จะเข้า คือแบบเอื่อมอ่ะเพราะมันเข้าไปในคือถ้าได้ยินเสียงไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเข้าไปใน YouTube เราด้วยอ่ะมันทำให้ไปรบกวนพวกคุณน่ะทำให้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยครับหรือมีอะไรก็ไม่รู้มาแทรกเข้ามาอย่างเงี้ยครับก็ผมไม่อยากคิดมากนะเพราะบางคนอาจจะแบบว่าปลอบผมว่าเออไม่ต้องคิดมากหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันทุกวันนะครับมันแต่ไอ้ไก่เนี่ยนานๆทีแต่มันก็รำคาญอยู่นะอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยเนี่ยเป็นที่มาที่แบบ สังคมแย่มากอ่ะถ้าย้ายบ้านได้คงย้ายแล้วอ่ะแต่บ้านมันเคลื่อนที่ไม่ได้ไงถูกป่ะครับเออก็เลยแบบ ผมกับพี่ก็เลยคิดว่าไม่เอา ถ้ามีเงินเราไปสร้างบ้านใหม่ที่อื่นไม่ไม่อยู่ที่นี่แน่นอนขาย คือพ่อแม่ไม่อยู่แล้วขายเลยนะครับพอได้มาขายเลยเพราะว่าเราไม่ต้องการตรงนี้จริงๆเพราะว่า ผมป่วยเพราะนี่แหละตรงนี้แหละครับอืมอยู่มาแต่เกิดอีกบ้านหนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะโอเคจบแค่นี้เดี๋ยวจะพยากรณ์ไม่ทันเหลือเวลาอีกแค่สองนาทีเองอาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนสังคมแต่มาจากเรือนพันธุพันธุสาชาแปลว่าจะมีการติดต่อซื้อขายเกี่ยวข้องกับหรือเซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับ หลักทรัพย์เช่นบ้านรถที่ดินสามอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านซะส่วนใหญ่เนาะเพราะมีคนมาดูดวงส่วนตัวถามเรื่องบ้านกันเยอะเลยครับน้อยมากที่จะเป็นเรื่องรถนะครับแต่ก็มีบ้างน้อยประมาณ สองสาม คนเท่านั้นเองนะครับทีนี้จะมีการเซ็นสัญญาแต่มหาจักรแปลว่าวิ่งเต้นมันไม่ได้ง่ายต้องวิ่งเต้นแก้ไขปัญหาหรือเขาเรียกว่าวิ่งเต้นเรื่องเอกสารนะครับทีนี้ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ดวงสุดท้ายวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกหกดาวพุธตอนแรกอยู่ในราศี สาชาใช่ไหมครับแต่พอลงมาเรือนพันธุนะครับดาวพุธตกพันธุก็หมายถึงมีการเซ็นสัญญาเรื่องบ้านอีกแล้วมันเย็นมันเน้นย้ำนะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยนะครับได้สามตำแหน่งมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะพันธุแปลว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆนะครับ หรือเขาเรียกว่าบ้านหลังใหม่ก็ได้เขาเรียกว่าซื้อมันได้ทั้งซื้อทั้งขายนะไม่ใช่หมายถึงขายอย่างเดียวนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะได้บ้านใหม่นะครับกระดุมพระพันธุก็แปลว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านเห็นได้ยังครับแล้วมีการเซ็นสัญญาเรื่องบ้านในเดือนนี้นะครับมันก็เลยค่อนข้างแรงนิดนึงแต่ถามว่าทำได้ไหม มันมีวิธีอยู่แต่ว่าเอ่อตามนี้นะครับดาว อังคารเล็งกับเสาร์สิ่งที่คิดไว้มันอาจจะกลับไปอีกสิ่งหนึ่งดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์หมายถึง ผิดหวังดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังในเดือนนี้แต่ดาวพุธเล็งกับดาวเสาร์หมายถึงเป็นคู่สมพลเป็นคู่ที่ดีครับมันเป็นหมายถึงว่าเราอะต้องพยายามวาง